ธรรมชาติ นี่สิครับธรรมชาติของจริงโอ้โหดูแดดสิครับผมมีออร่า นี่ฮะทุกคนดูฮะโอ้ยคือแม่งแบบให้เลยอ่ะเนี่ย เฮ้ยอันนี้คืออะไรครับโอ้โหไฟแช็ก โอ้โหแล้วดูไฟ แม่งโคตรสว่างนี่เอาไปเดินเข้าป่านี่ไม่มีแบบเสือไม่มีบุกอ่ะจะดูครับมีเลือดมีอาหารแล้วก็มีน้ำนะครับโอเคฮะตอนนี้เราอยู่ตรง D3 นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปแถว Military Base แล้วไม่ก็ Rocket Factory เมืองอะไรวะเนี่ย Rocket Factory โอเคน่าจะเป็นเมืองใหม่นะครับเพราะว่าถ้าเอาเมืองที่มันเหมือนชื่อเนี่ยน่าจะเด้งอยู่นะครับเกมผมก็น่าจะไม่ได้เล่นอยู่ตอนนี้โหนี่ก็เป็นบ้านนะฮะ เนี่ยทุบบ้านได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปหาของฟาร์มกันดีกว่าเริ่มจากทุบไม้กันเลยครับเป็นยังไงเฮ้ย
กุ้ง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 ตำบักหุ่งไม่ใส่ปูปลาร้า
เสียงโคตรเกรียนอะ200 Robux นี่เดี๋ยวดูว่า craft อะไรได้มั่ง น่าจะ craft หอกได้นะครับน่าจะเหมือนกันเลยปะเฮ้ยโอ้ยต้นไม้ล้มว่ะ เอ้ยฟิสิกส์ได้นะ นี่ฟิสิกส์ได้นะนี่ครับกด Tab ได้ไม้นะครับอันนี้ก็ตัวละครผมนะครับผมก็ไม่ได้โป๊เปลือยอะไรขนาดนั้นนี่มีไม้อยู่แต่ผมไม่แน่ใจว่า craft ตรงไหนนี่ครับอ๋อนี่ไงคือปกติถ้ากดอ๋อกดตัว Q นะครับโอเคต้องไปเปลี่ยนตั้งค่าใหม่นะฮะแต่ว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดกด craft ตัว Q เหมือนกันนี่ฮะ craft หอกได้นะครับมีบูปินมีค้อนโอ้โหเหมือนเป๊ะเลย มี crafting table ด้วยนะครับอันนี้มีธนูต้องใช้ผ้าไหมต้องใช้ผ้า50เหมือนกันแบบเป๊ะเป๊ะเดี๋ยวเราจะไปอยู่แถวเมืองใหญ่เลยนะครับจะดูว่ามีคนหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ในเซิร์ฟ เข้ามาลงเนี่ยเซิร์ฟคูณ2นี่ไงอันนี้อะไรครับอันนี้น่าจะเป็นซัฟเฟอร์หรือเปล่า ไม่ใช่ซัฟเฟอร์แต่คือโฟ เฟโฟนี่ที่เอาไว้ทำระเบิดนะครับอันนี้เอาไว้ทำระเบิด นี่น่าจะหินหรือเปล่าหรือว่าเหล็กถ้าให้เดานี่น่าจะเป็นเหล็ก คือเกมแม่งนั่งไม่ได้เว้ย ทุบโคตรยากเลย นี่ เหมือนกันเลยนะครับโอ้โหเหมือนกันเป๊ะเป๊ะนี่ เฮ้ยโห โดนปะวะเนี่ยเอ้ยโดนอยู่ กวางน้อย ได้เนื้อกวางแล้ว เราเอาหินแร่เลยนะครับผม นี่ได้กระดูกมาแล้ว อาจจะต้องการกระดูกอีกสัก เฮ้ยมือมันยาวเกินไปหรือยังไงวะเนี่ย นะครับผม เอ้ย แม่ง มันทำให้มันต่ำยังไงว่าแบบโหลดเครื่องอ่ะผมตีไม่ถึงเนี่ยทุกคนดูดิมือแม่งคือแบบอยู่ข้างบนน่ะ นั่งกดปุ่มไหนวะเนี่ย เอ้าหายแล้วเวรกรรม อันนี้มีถังด้วยนะครับผม นี่ ตอนนี้หินเราจะพังนะทำเล่นไป น่าจะเป็นพวก ถังน้ำมันนะครับผมนี่ไง พวกของต่างๆนะครับอันนี้อะไร โอ้ต้องทุบด้วย โอ้ย ได้เป็นไรครับเนี่ย Savage Break Action ไม่แน่ใจว่าเป็นเอ้ยนะขอถือก่อนดิผมไม่แน่ใจว่าเป็นปืนหรือเปล่าเอ้ยปืนนะครับผมแต่ว่าไม่มีกระสุนนะตอนนี้โอ้โหอย่างนี้ได้เล่นนะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคนหรือเปล่าน่ะคนหรือบอทน่ะ เฮ้ยเหลือ3เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่เหลือ3เหลือ22เฮ้ย ตรวจยิงได้ป่าวะ เฮ้ยโอ้โห เหลือ9ว่าไม่ใช่แล้ว ว่าไม่ใช่แล้ว เฮ้ยเหลือ2เฮ้ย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  น่าจะเป็นบอทนะครับทุกคนแต่มันยิงโคตรเลยเอ้ยโอ้โหเรียบร้อย เลือดไหลตุย
ผมมาเกิดใหม่ครับแล้วก็มุ่งหน้าไปที่เดิมนะครับจะไปเมืองใหญ่เพราะว่าเมืองใหญ่ๆเนี่ยของน่าจะเยอะมากๆออกเดินทางไปเรื่อยๆครับไล่ฟาร์มระหว่างทางไปตัดไม้ขุดหินขุดแร่ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่าคนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันซะส่วนใหญ่แต่ก็เดินมายังไม่เจอใครเลยครับแต่ว่าไปเจอสัตว์ป่า
โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ยกลัวไฟแช็กหรือเปล่า ไอ้น้อง กลัวไฟแช็กไหม ไม่น่ากลัวไว้ยี่ห้อนี้ แย่แล้ว อยู่บนหินตามไหม โอเคไม่กัดใช่ไหม โอ้มือก็สั้นอีกโอ้ยมือแม่งสั้นเหลือเกินตอนนี้ติดอยู่ท่ามกลางถ้าผมเดินนี่ปุ๊บมันจะตามไหมมันจะทะลุหินมาไหม โอ้โหชัดเจนเลยครับผม โอ้โหเหลือ11แล้ว ฮึบฮึบฮึบ โอเคขึ้นหินไม่ทันนะเจอกันจุด save นี่บ้านใครก็ไม่รู้ เฮ้ยบ้านมันจะละลายแล้วเนี่ยใช่ปะ เนี่ยฐานทัพ10เนี่ยอุ้ยเอาโดนนะแบบเนี้ย หินขุดบ้านนะดิเอา โดนดีครับเปราะบางจัดนี่ไงโดนดีโดนดี นี่ไง ได้ไม้ฟรีมา อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อนี่คือ TC นะครับก็คือบิว นะขอรีก่อนดิ นี่กลายเป็นของเราแล้วแต่เอาออกมาไม่ได้นะครับเนี่ยนี่เป็นเตียงนอนนะฮะโอเค แม่งไม่มีอะไรในบ้านหลังนี้เมื่อกี้มีเสียงปืนยิงกันทางด้านขวานะเราขอลงไปข้างล่างก่อนโหแล้วภูเขามันสูงอะไรขนาดนี้วะเนี่ยแม่งเอ้ยจะตายเพราะตกหรือเปล่าเนี่ย นั่นไง
ผมเดินมาเรื่อยๆครับแล้วก็เจอเมืองหนึ่งครับผมคิดว่าเมืองนี้เนี่ยน่าจะมีของแล้วก็น่าจะย่อยของได้ครับก็เลยไล่ฟาร์มดูแต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นยังไงครับก็เก็บแม่งทุกอย่างเลยฮะอะไรทุบได้ก็ทุบตอนนี้เนี่ยของเต็มตัวเลยครับแล้วก็เดินมาหาที่ย่อยครับเจอเครื่องย่อยมันอยู่ข้างบนครับแม่งเครื่องโคตรใหญ่เลย
เจโดอันนี้แม่งย่อยจาก ข้างบนข้างล่างขึ้นข้างบนนะฮะ Metal Scrap ย่อยไม่ให้หมดก่อนละกันนะครับคือผมก็ไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรเหมือนกันอันนี้น่าจะเป็นเหล็กสด นี่น่าจะเป็นเหล็กไฮนี่เป็นผ้า
ย่อยของเสร็จผมก็ออกตามหาทำเลที่ตั้งครับแล้วระหว่างทางเนี่ยก็ศึกษาดูว่าเกมมัน craft bandage ได้ไหมแล้วก็ไล่ฟาร์มไม้ขุดหินไปเรื่อยครับก่อนจะไปหาที่สร้างบ้าน
เป็นไงฮะก็ดูดีมีอยู่นะดูดีมีออร่าอยู่นะ โอ้โห ยิงนี่ประตูอยู่ไหนวะ ชิบหายแล้วทุกคน โอเคไม่เห็นอะไรเลยนะแล้วก็ที่สำคัญของการเล่นเกม Survival เนี่ยต้องมีสิ่งที่ปกคลุมนะฮะบ้าน แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรในนี้นะฮะอาจจะเป็น นี่แหละครับ Jukebox Music เอ้ยว่าไม่ใช่แล้ว ขอหาก่อนเนี่ยบิว นี่ครับมันคืออันนี้ต้องใช้ไม้1,000มันจะสว่างเกินไปหรือเปล่าวะ กลัวแบบว่าคนข้างนอกมาเห็นนะครับผม กลับบ้านก่อนนะครับผมเหมือนจะมีไม่พอนะฮะ เสียงอัพโคตรเท่อะทีนี้เรายังไม่มีบิวนะแต่ว่า เราจะ ทำเตียงนอนไว้ก่อน วางที่นี่นะครับ น่ากลัวจัดเลยทุกคน นี่เรามาถูกปะเนี่ยเรามาใกล้เมืองใหญ่เกินหรือเปล่าวะนะครับผม คือ ไม่รู้ว่าเราจะ มีชีวิตรอดได้นานสักแค่ไหนนะครับจากเมืองนี้แต่คือ ผมรู้สึกว่าเราน่าจะยังเข้าไม่ได้นะฮะตอนนี้ดูอันตรายมากเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย โดนเซิงยิงตาย ชื่อว่า BTR นะครับน่าจะเป็นชื่อคนแหละแต่โชคดีนะครับที่เราวางเตียงไว้แล้วก็เดี๋ยวรอเราเกิดก่อน41วิ โอเคเกิดแล้วครับตอนนี้แต่ว่ายังมีเสียง ปืนอยู่แถวนี้นะฮะไม่แน่ใจว่า ยังไงเห็นไหมเห็นคนไหมทุกคนข้างขวาผมอ่ะ โอ้โหโอ้โหเสียงอะไรเต็มไปหมดเลยไม่รู้ครับ เราไปดูตรงที่เราตุยก่อนนะฮะว่ามีของเหลือไหมเขาได้มาเก็บของเราหรือเปล่านะครับ โอ้โหมันไม่ได้เก็บของเราเลยทุกคน น่ากลัวจัดไปก่อนละ เดี๋ยวเรา ฟาร์มต่อนะฮะมันไม่ได้เอาอะไรเราไปเลยโอ้โหผมบอกเลยว่า แม่งโคตรขนลุกเลยเกมนี้แม่งกูเล่นรัดปกติกูยังไม่รู้สึกตื่นเต้นขนาดนี้เล่นไอ้เหี้ยนี่โคตรน่ากลัวเลยแม่ง ปืนแม่งยิงเสียงโคตรดังโคตรน่ากลัวเลยแม่งเดี๋ยวนะนี่หินหรือเปล่า เราต้องขุดหินแล้วก็ตัดไม้เข้าบ้านนะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยมันนี่ไม่พอไอ้ต้องทำบิวอีกน่าจะฟาร์มตรงนี้ได้สักพักหนึ่งนะไม่ดูแบบว่า ไม่ค่อยมีอะไรแถวนี้ โอ้ย2 เม็ดเลยว่ะบ้านผมไม่ต้องใช้กัน โอ้โห โคโต โอ้โห แม่งทำไมมันเดือดอย่างนี้วะ มันไม่น่าเอาอะไรกับเรานะครับคือของเป็นของฟาร์มครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเกิดแล้วก็ไปดูศพอีกทีหนึ่งโอ้โหระเบิดรถถังครับทุกคนนึกว่าบ้านเราโดนระเบิด ทีเนี้ยคือไอตัวที่แม่งรูดของเราอ่ะเหมือนมันจะเอาของเราว่ะแม่งอยู่ตรงนี้นานจัดเลยทุกคน นี่ครับจุดที่เรา เสียชีวิตโอเคครับ โอ้ย เอาของเราไปหมดเลยทุกคนไอเด็กนี่ที่ขุดเรายังสะพายหลังอยู่เลยว่ะ แม่งเอ้ยเอาที่ขุดเราไปทำไมวะแม่งเจอแม่งจะฟาดแม่งนักทีหนึ่งมันเอาไม้เราไปด้วยปะมันเอาหินไม่ได้เอาหินเราไปนะ โอเคอย่างน้อยยังมีที่ตัดไม้เว้ย ยังมีที่ตัดไม้แล้วก็ยังทำเอ้ย TC เราอยู่ปะ มึงเอา TC กูไปด้วยเหรอ มึงยังไม่มีบ้านหรือยังไงกูไม่เข้าใจถ้าผมมีปืนมีบ้านผมเจอมันเมื่อไหร่ผมเอามันแน่
ผมจดชื่อไว้แล้วตอนนี้กลับบ้านมาทำบ้านเป็นหินก่อนครับเพราะบ้านเราเป็นไม้กลัวแม่งจะมีใครไม่ได้กะสร้างใหญ่ครับกะออกไปใช้ชีวิตหลังจากนั้นเนี่ยก็มาคราฟเสื้อผ้าดูว่าทั้งหมดแล้วเนี่ยจะกันรังสีได้ไหมครับแม่งมืดพอดีครับก็เลยลองคราฟปืนเล่นดู
มาบุกอีก ใส่ แล้วทีนี้ ลองดูดิต้องคอไหม เฮ้ยจุดไฟว่ะอุ้ย เชี่ยทำไปเล่นไปนะคือแม่งจุดไฟแล้วระเบิดเลยครับไม่ต้องเคาะอ่ะยี่ห้อเนี้ย
ผมอยู่ในบ้านรอพระอาทิตย์ขึ้นครับแล้วเดี๋ยวจะออกไปฟาร์มกันต่อพอรุ่งเช้ามาเนี่ยผมก็ออกเดินฟาร์มนะครับพก bandage ไปเยอะมากๆครับแต่ปรากฏว่ารังสีแม่งขึ้นรัวๆเลยคิดว่าน่าจะไปฟาร์มไม่ได้แล้วครับเราต้องหาของสวมใส่เพิ่มผมก็เลยวิ่งกลับบ้านมาครับมากินน้ำดูว่าจะลดรังสีเหมือนในเกมได้หรือเปล่าปรากฏก็ไม่ช่วยเลย
ผมก็เลย พี่ว่าได้ยินเสียงปืนแล้วแม่งใจแม่งสั่นว่ะ ยิงกันเดือดมากแต่ขอโทษนะครับยิงกันที่ไหนเอ่ย ขอของหน่อยเว้ย ใช่บ้านกับดักนะโอ้โห อะไรไม่รู้ว่ะเอาก่อนละกันแม่งเยอะดีพวกในนี้มันจะมีของปะวะหรือว่ามันเป็นแค่กล่องเฉยๆวางไม่ได้นะครับนี่ไง โอ้โห ยังเอาครับทุกคน ลองวางดิโอเคมันไม่มีอะไรนะครับข้างในเนี้ย โอเคอันนี้เป็นประตูเหล็กนะครับไม่มีอะไรแล้วโอ้โหเล่นกัน4คนเลยครับบ้านหลังนี้ อุ้ยมี skin ด้วยฮะทุกคน นี่นะครับเรากล่องใหญ่กลับบ้านนะครับ นี่ อุ้ยตอนนี้เราไม่โดนรังสีแล้วนะครับทุกคน แต่จะโดนคนยิงแทนนะ เราจะค่อยๆเข้าไปดูนะครับ ว่ามีคนอยู่ตรงไหนบ้าง โอ้ยเมืองใหญ่จัดทุกคน เอาว่ะ เข้าเมืองครั้งแรกนะครับ เฮ้ยศพหรือเปล่านะข้างหน้าน่ะถังเขียวๆนะครับไม่รู้อะไร เฮ้ยอะไรวะทุกคน เห็นเหมือนผมไหม เหมือนมันเป็นแบบว่า รอยสะเก็ดหรือเปล่า เฮ้ยบอทเหรอมันคือบอทเหรอวะ น่าจะเป็นบอทนะฮะเพราะมันยิงไกลมากอะ่ะก็คนไม่น่าตาดีขนาดนั้นนะครับ นี่แหละ เสียงเดิน บ้านเราโดนระเบิดหรือเปล่าวะ ไม่ไหวว่ะเมืองแม่งโคตรเล่นยากเลยครับต้องหาปืนก่อนกลับมาพันผ้าก่อน ไอ้เฮียบ้านโดนเลดไอ้ โอ้โหย ไอ้เฮียแม่งเลดบ้านผมทุกคน What the โอ้ ที่มันเป็นใครวะ แม่งเอ้ยแม่งกูโดนเลดบ้านใน Roblox แม่งกูจดไอโซกูจำชื่อมึงแล้วไอโซ นี่แหละครับข้อดีของการเป็นเด็กติ๋ม ของมันจะไม่ค่อยมีค่าสักเท่าไหร่ โอ้เอ้ยเฮ้ย มันไม่ได้เอาของบ้านเราไป เอาแบบนี้หวานดีครับเราซีลก่อนครับทุกคน โอเคครับบ้านเรากลับมาเหมือนเดิมแล้วแม่งผมบอกว่าบ้านแม่งไม่มีอะไรเลยว่ะเพื่อน นี่ดูดิครับ คือของเรายังกำอะฮะเรามันไม่มีอะไรจริงครับเราเพิ่งมาเล่นแต่มันทำยังไงได้วะแม่งหาของไม่เจอเลยว่ะทุกคน
ในเกมนี้เนี่ยแม่งมีโต๊ะโคตรเยอะเลยครับโต๊ะปืนโต๊ะเสื้อผ้าโต๊ะทำยา
ถ้าเล่น
คนเดียวเนี่ยน่าจะฟาร์มนานมากครับผมก็เลยออกไปฟาร์มครับกะว่าทำโต๊ะทำปืนสักหน่อยครับจะได้ออกไปรบเมืองใหญ่ได้จะฟาร์มได้ใกล้ๆครับก็เลยมาหาฟาร์มเมืองเล็กๆแต่ปรากฏว่าช่วงที่ฟาร์มอยู่เนี่ยผมเปิดเครื่องย่อยไม่ได้ครับไม่รู้เป็นอะไรครับรู้ตัวอีกทีนึงแม่งหลุดแล้วผมก็รอสักพักหนึ่งครับกว่าเน็ตจะมาทีนี้ตอนมาปุ๊บผมก็จำได้ว่าเฮ้ยก่อนเข้าเกมมันมี
จะ
shop นี่ว่าใน Roblox เนี่ยมันซื้อของได้ไม่ใช่เหรอวะ
มาครับผมคือเมื่อกี้ผมหลุดไปนะครับแต่ทีนี้ผมก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ย ตัวเราแม่งย่อยอยู่ตรงนั้นด้วยนะไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับแต่ว่าผมมาเห็นว่าไม่มี shop ขายหน้าทางเข้านี่หว่าคุณต้องการซื้อ hot bundle หรือเปล่าหรือปืน คืออันนี้ผมอ๋อมันคือเราสามารถเอาของที่เรามีเนี่ยซื้อได้เลยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเรามีเท่าไหร่นะครับตรงเนี้ย โอ้โหหรือว่าจะ เราจะฟาร์มไปทำไมวะ แม่งเอ้ยทนไม่ไหวแล้วเว้ยจัดไป 1,000 Robux มาแล้วไอ้นี่ปืนที่มันใช้ยิงเรานี่หว่าเมดูซ่า military เนี่ยครับผม 2,000 เดี๋ยวผมจัดปืนเมดูซ่า military มาเลยดีกว่าทุกคนมาอยากรู้ว่ามันจะแรงสักแค่ไหนวะ มาแล้วครับผมเอาชุดเต็มไปสักชุดไป
ผมจัด starter pack ไปเยอะมากนะครับแล้วก็กดติดตั้งครับหลังจากนั้นเนี่ยก็กดเข้าไปในเกมปรากฏว่าไม่มีเสื้อผ้าอะไรเลยผมก็งงว่าเฮ้ยที่เราซื้อมาเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนวะหรือว่าเป็นเพราะเราไม่มี VIP ครับก็เลยออกไปจัด VIP มาอีกบอกเลยว่าแม่งโคตรตึงครับมีทุกอย่างแล้วผมก็กดเข้าเกมไปครับติดตั้งดูแม่งไม่เจออีกแล้ว
ผมครับ คือตอนนี้ผมไปถามคนในแชทครับคือ ถามว่าเฮ้ยแม่งมึงเอาของมายังไงวะแม่งบอกว่าให้กดแท็บผมบอกว่าไอ้คือกูจะเอาของที่กูซื้อมานะแม่งบอกกด Internet F4 ว่าตอนนี้แม่งที่อาวุธกูเอามาไม่ได้แล้วเชื่อมันเอามาจากตรงไหนวะทุกคนตอนนี้คือแบบว่าใครรู้บอกทีนะครับ They don't even try to hide it's like holy what I pay first time bro I just buy this game yesterday I pay ครั้งที่2โอ้โหมึงทำเป็นทรงแอคเลยแบบว่าเขาบอกว่าผมใช้โปรเฮ้ยอะไรเนี่ยกูยังหาปืนกูไม่เจอเลยตอนเนี้ย เงียบจุดไปก่อนเว้ยมืดจัด
แล้วทีนี้ผมก็ไปจัดตู้ไอ้ข้างหน้าอีกครับเนี่ยเห็นไหมคือตู้เพลงอะไรก็ไม่รู้ก็คิดว่าอาจจะเป็นที่เอาไว้ดึงของเคสหรือเปล่าแม่งมั่วซั่วแล้วไปหมดแล้วตอนนี้จนในที่สุดเนี่ยผมก็ขี้เกียจหาแล้วครับออกไปฟาร์มเองดีกว่า
โอ้โหกูโดนเอสโคพลัสเอาปืนเฮียอะไรยิงกูเนี่ยแม่งเต็มเข้าที่อกกูเลย โอ้ยโอ้โห เอ็กโค มันเห็นบ้านกูแล้วแย่แล้ว
โชคดีที่ว่ามันไม่ทำอะไรบ้านผมแต่ผมยังกลับบ้านไม่ได้ก็เลยมาหาที่ฟาร์มก่อนครับเจอฟักทองก็กดกินเพิ่มเลือดทีนี้เนี่ยผมเห็นว่ามีน้องที่เล่น
ครับ
Roblox ที่เป็นเพื่อนผมเนี่ยเข้าเกมมาพอดีก็เลยอยากจะลองถามดูว่าน้องไปเล่นเกมนี้เป็นหรือเปล่า
ฮัลโหลครับพี่ครับ
เราเคยเล่นปลาแบบนี้
ฮัลโหล อ่ะเคยเล่นพี่เคยเล่น
อันนี้เราชื่ออะไรในเกมนะกูดดี้ป่ะ
ใช่พี่ใช่ครับ
คือเรื่องของเรื่องตอนนี้พี่อ่ะเติมไอ้นี่เข้าไปเว้ยแต่ว่ามันไม่รู้มันเอายังไงอ่ะ
VIP เหรอ
โอ้โหพี่จะเอาปืนไปยิงแม่งอ่ะแต่ว่ามันไม่มาดิเดี๋ยวพี่กลับบ้านก่อน
ถ้าโดน raid บ้านนะให้ถือ jackhammer พี่ทิมสามทีก็ร่วงละ
แรงกว่าปืนอีกเหรอ
ใช่พี่ระยะประชิดคือแรงกว่าปืนอีกอะ
ผมมีผู้เชี่ยวชาญ Roblox มาได้ครับก็เลยลองสอบถามดูว่าไอ้ของที่ผมซื้อทั้งหมดเนี่ยมันไปไหนอยู่ทำไมมันไม่เห็นเข้าตัวเราเลยครับพวกของ VP หรือของพวกชุดเกราะเนี่ยจะเอาไปยิงไอ้พวกที่แม่งยิงเราสักหน่อยและน้องก็ตอบมาว่า
มันเป็น skin หรือเปล่าพี่ใช่พี่น่าจะเป็น skin นะมันกดสวมใส่อ่ะมันไม่ใช่เอามาใช้อ่ะ
เหรอ
ใช่พี่ไม่เชื่อพี่ลองครับ pickaxe ดูดิ
งานเดินเลยนะถ้าเป็น skin อะ
เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนตอนผมเล่นมันซื้อปืนอย่างเงี้ยไม่ได้อะมันซื้อได้แค่ skin อย่างเดียว
โอเคครับมาตอนนี้เราได้ผู้ร่วมเดินทางมาอีกหนึ่งคนนะครับก็คือสรุปแล้วว่าไอ้ที่เรานั่งสงสัยกันอยู่ตั้งนานเนี่ยมันคือ skin ทองคำ วัด กูซื้อ skin ใน Roblox ไอ้เหี้ย นี่เราเล่นเราเล่นบ่อยปะ
พี่ครับลูกซองไปยังอ่ะ เกมนี้เหรอพี่
ใช่
ไม่ค่อยบ่อยอะไม่มีเพื่อนเล่นผมก็เลยไม่เล่นแต่ว่ามันเล่นคนเดียวอยู่นะ
ไม่รู้ว่าโจทย์พี่มันหลับหรือยัง บ้านทรงอะไรวะเนี่ยกู
พอมีคนมาเพิ่มก็ต้องขยายบ้านหน่อยครับอยู่แค่นี้ไม่ไหวอึดอัดจริงครับผมก็เลยทำบ้านให้มันเป็นทางยาวออกมาอีกนิดนึงแล้วก็เพิ่มทางขึ้นวางเตาเตรียมเผาแร่เตรียมออกรบเต็มสูบเริ่มจากการที่ว่าใส่เสื้อผ้าครับแล้วก็ craft crossbow เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มเมืองที่อยู่ข้างในกันตอนนี้เรามี2คนแล้วไม่ต้องกลัวแล้วครับพวกบอทเนี่ยบอกเลยว่าโดนเราแน่แล้วผมเอาผ้าพันมาอย่างเยอะบอกเลย
บอท
เฮ้ยเพื่อนหรือเปล่าวะบอท
โดน โอ้ยเอาวะ ยิงแบบเนียนๆเลยครับผม
บอทโดน โอ้โหบอทเต็มเลยพี่ตรงนี้
ตาย ว่าบอทตัวแรก
นี่ผมมีตัวนึง ตายพี่150
โดน ตาย เอาวะ เอามาแล้ววะ
เนี่ยเครื่องย่อยอยู่เนี่ย
เปรียบเมืองใหญ่วะ มีของไหมในบอทโอ้โห
มีพี่มีเต็มเลย
บัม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 อ้าวแล้วไปคิดเครื่องอะไรนี่อ๋อเออว่ะเครื่องนี้แหละใหญ่ๆ จำได้ โดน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 ช่วยช่วยช่วยคน
คนเหรอพี่
เจ็บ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  ตาย
ตาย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 
โอ้มาดิ เนี่ยโดนธนูยิงดิ โอ้ มันใช้ปืนอะไรอ่ะ
เป็นคนพี่เป็นคนเป็นคน
โอ้แม่งโดนกูสอยเข้ากระบาลไปเมื่อกี้โดดก่อนครับผม โอ้ยธนูแม่งเอาเรื่องว่ะทุกคน
อยู่ๆเราก็ได้ปืนมาฟรีเฉยเลยครับไม่รู้ว่าธนูมันแรงหรือว่าเลือดมันไม่เต็มก็ไม่รู้นะครับแม่งโดน2ทีดับเลยผมย่อยของเสร็จก็กลับบ้านไปครับเพราะว่าเราได้ของเยอะมากๆเลยเตรียมไปเรียนโต๊ะทำปืนครับแต่จู่ๆเนี่ยผมได้ยินเสียงเหมือนใครอยู่ข้างนอกอีกคนนึงครับเสียงปืนดังมากก็เลยลองเดินขึ้นไปดู
เสียงใกล้บ้านเราเลยเนี่ยพี่
โอ้ยไอ้เหี้ย มันเวอร์จัดน้อง มันปีนมา
โอ้โหปืนกลอ่ะ
ไอเอ็กโคนี่มันโปรปะเนี่ย
ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้ครับเพราะผมยังไม่เคยเจอ Roblox ว่ามันมีการเติมตังค์มันทำได้หรือเปล่าแต่ผมงงมากเลยว่ามันยิงผมเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนแรกมันอยู่ข้างล่างครับแต่จู่ๆหลังจากที่ผมยิงมันเสร็จเนี่ยมันหายตัวครับแล้วก็พุ่งมายิงตรงบ้านผมเลยตอนนั้นผมก็ยังไม่เอะใจว่าแม่งเป็นโปรหรือเปล่าหรือว่ามันมี skill อะไรพิเศษใน Roblox ซึ่งกูไม่เคยเล่นไง
แย่แล้วเอายังไงดีเนี่ยพี่มีไฟแจ็คพี่เผามันได้ไหม
เอาหินทุบมัน
เฮ้ยพี่ว่ามันโปรไอ้เหี้ยมันรู้ดีเกิน
ถ้าเจอก็ไม่ใช่เรื่องแปลกพี่ Roblox อะ
แล้วมันแบบว่ารู้ได้ไงว่ามันแบบว่ามันเป็นโปรอ่ะเดาอะไรเช็คอะ
เช็คไม่ได้
เนี่ยดูดิพี่เกิดปุ๊บมันรู้เลยว่าพี่อยู่ข้างหลังอะแบบมันมองไกลเกินว่ะ
จนกระทั่งมาเจอช็อตนี้แล้วครับผมเลยมั่นใจว่าแม่งไม่ใช่คนแล้ว
เฮ้ยมันวันวาร์ปมาได้ไงวะ ออกไปแล้วมันออกไปแล้วเอาซิลบล็อกตายก่อนได้ไหมมันรู้จะเดินกลับบ้านหรือเปล่า
เฮ้ยมันถึงมันอยู่บ้านแล้วนะพี่
โอ้ยทำไมมันวิ่งเร็วจังอะน้องชายทำไมมันวิ่งเร็วจังเลยเกิดอะไรขึ้น
เตียงผมหมด cooldown แล้วครับก็รอเตียงเกิดทีนี้พอเตียงเกิดมาปุ๊บเนี่ยผมก็มาเกิดครับแล้วก็มาย่องดูว่าถ้ามันเป็นโปรจริงเนี่ยมันจะต้องยิงผ่านทะลุผัวผมครับเห็นแค่เส้นผมมันก็ต้องยิงแล้วผมก็เลยลองเว็บเว็บเว็บดูว่ามันจะเห็นผมจริงไหมครับสรุปแม่งเห็นจริง
โอ้โหชัดเจนเลยจ้าพี่น้อง ดูดีซะด้วย โอ้โห เก่งเกินพี่น้อง มันก็ตึงเกินนี่ พี่ว่าน้องดาบสับหน้าแม่งแล้ววะ
เสียงฉี่ป่ะพี่แบบ ระเบิดถั่วเปล่า
84แล้วน้อง
เรียบร้อย
โอ๊ย เราทำเป็นสักอย่างน้อง โอ้โหสับไม่โดนไอ้เหี้ย โอ้ยกูโดนเลนอีกแล้ว
อันนี้แถมให้อีกช็อตหนึ่งวิ่งอยู่ในพุ่ม
นั่นไง นั่นไง
มันแค้นที่เรา
ทะลุต้นไม้เลยพี่น้องทะลุต้นไม้
ถ้าใครสนุกอยากให้เล่น EP 2 มึงไปเล่นกันเองเลยนะหรืออยากให้ทำคอนเทนต์ขอ 5,000 ไลค์เดี๋ยวจัดการให้เลย